สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชมรายการภาษาพาซ่าส์ วันนี้เราอยู่ห้องสามทับสอง พบกับกลุ่มที่หนึ่งได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มชาติชาติวรพัฒน์ค่ะ วันนี้เราจะมาแสดงละครเรื่องวันของฉันและเพื่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนรุ่นไหนบ้างคะ มี มีรุ่น สิบสองโปร สิบสามโปร แล้วก็บอกแล้วก็หยิบ แนะนำตัวนี้ค่ะ เท่าไหร่คะ เอ่อ ห้าพันบาทค่ะ เลขที่บัญชีอะไรคะ หนึ่งสองสามสี่ค่ะ นี่ค่ะโอนให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเจอใหม่นะคะ วันนี้ไปคอนเสิร์ตดีกว่า
อยากไปทำให้เรานี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู
ให้เรานี้จะเสกให้พี่ รู้อะไรเยอะมากเลย
จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว
ไปซื้อเค้กดีกว่า
หนูไม่มีวันพิเศษ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ร้านเค้กค่ะ
ดีค่ะ
จะเอาเมนูไหนดีคะ เอาเค้กช็อกโกแลตค่ะ
โอเคค่ะรอสักครู่นะคะ นี่ค่ะเค้กช็อกโกแลต
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะต้อนรับสู่ร้านราเมงค่ะ
ขอราเมงหนึ่งที่ค่ะ
เราราเมง ค่ะเชิญนั่งได้ก่อนเลยนะคะ
นี่ค่ะราเมงหนึ่งที่ค่ะ
เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เท่าไหร่ เลขที่บัญชีอะไรหนึ่งสี่แปดแปดค่ะ
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ อ้าวชาเบล
เร็วไปไปดูหนังกันไหม ได้มีป๊อปคอร์นและสตรอเบอรี่ด้วยนะ โอ้
โอ้
สนุกจังเลย
สนุกจัง
ว่าไออุ่นมีสวนแพนด้าใหม่เราไปสวนแพนด้าของไออุ่นกันไหม ได้ ไออุ่นมาดีไออุ่นมาดีสวัสดี มามาที่สวนแพนด้าเลย โอ้แพนด้าน่ารักจัง ถ่ายรูปกันดีกว่าทุกคน ถ่ายรูป โอเค โอเค งั้นได้เวลากลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะ เจอกันนะ เล่นดูกัน ครูมาแล้ว
นัก นักเรียน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูพราวสวัสดีค่ะ
สวั สดีค่ะคุณครูพราว
คุณครูพราว
สวัสดีจ้าเด็ก
วันนี้จะมาสอนอะไรเราคะ
ๆ สอนเรื่องคำเป็นคำตายค่ะ
คำว่า ไอโฟน เป็นคำเป็น เพราะมีนอหนูเป็นตัวสะกด
คำว่าสตรอเบอรี่เป็นคำตายเพราะมีออ่างเป็นตัวสะกด
คำว่าแพนด้าเป็นคำเป็นเพราะมีนอหนูเป็นตัวสะกด คำว่าเค้กเป็นคำตายเพราะมีกอไก่สะกดค่ะ คำว่าราเมงเป็นคำเป็นเพราะว่ามีงองูสะกดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย